เป็นหนึ่งในนักเตะที่ตรงสเปคในระบบการเล่นของรูเบน อโมริมครับ โดยเฉพาะตัวรุกแดนบน 3 คนนะครับ จะมี 2 คนครับที่ยืนอยู่ข้างหลังกองหน้าตัวเป้า ซึ่ง 2 คนนี้จะไม่ใช่เป็นตัวริมเส้นจ๋าๆหรือธรรมชาติที่แบบเล่นด้านกว้างตลอดเวลา แต่จะเป็นตัวที่เข้ามาเล่นด้านในครับ ถ้ามองตรงนี้เนี่ย ถือว่าตรงสเปคเลยครับ นอกจากเอ็มเบอโม่แล้วยังมีมาเตอุส Cunha ด้วยครับที่ย้ายมาก่อนหน้านี้จากวูฟแฮมตัน น่าจะเป็นตัวรุกหมายเลข10 คู่ใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งถ้าเฉพาะเจาะจงที่ตัวของเอ็มเบอโม่นะครับ ยืนกราบขวาถนัดเท้าซ้าย มีความเร็วคล่องตัวครับเทคนิคสูงมากที่สำคัญครับเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดครับในพื้นที่อันตราย และก็ต้องไม่ลืมนะครับคุณสมบัติโดดเด่นของเขาก็คือการเล่นเป็นทีมนั่นแหละครับเราเห็นกันมาโดยตลอดครับหลายปีกับเบรนท์ฟอร์ดที่ผ่านมา นอกจากนี้ถ้าอ้างอิงจากคำพูดของโทมัสแฟรงค์นะครับ เป็นนักเตะตัวรุกที่พร้อมทำงานหนักแม้ว่างานนั้นมันอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ ซึ่งนัยสำคัญก็คือการเล่นเกมรับนั่นแหละครับ ถ้าคุณต้องการให้เอเบโม pressing วิ่งไล่บอลตั้งแต่แดนบน เขาทำได้ครับมีความกระตือรือร้นพร้อมที่จะช่วยเกมรับส่วนคุณสมบัติพื้นฐานในเรื่องของการเป็นตัวรุก ยิงประตูสอดประสาน วิ่งเติมไปกรอบเขตโทษ ผมว่าไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ย เราเห็นกันมาอยู่แล้วครับว่าเอเบโมพิสูจน์ตัวเองบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมสิ่งที่น่ากังวลบางทีครับ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการรับมือจากแรงกดดันนั่นแหละครับอันนี้ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นก้าวที่ใหญ่จริงๆครับซึ่งไอ้ความใหญ่ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีใครตอบได้ด้วยซ้ำครับว่าใหญ่ขนาดไหน จากทรัวมาที่เบรนท์ฟอร์ดแต่ตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแบรนด์ด้วยชื่อเสียงด้วยโปรเจกต์ของทัพปีศาจแดง สิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือเอเบโมจะถูกจับตามองมากขึ้นครับ และแทบจะทุกเกมหรือ ทุกนาทีทุกวินาทีด้วยซ้ำเรานึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าหากอยู่กับทีมในระดับอย่างเบรนท์ฟอร์ดต่อให้คุณไม่ได้ยิงแบบ5นัดติดต่อกันบางทีก็อาจจะไม่มีใครกังวลหรือพูดถึง แต่ถ้าหากเหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นในเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รับรองได้เลยครับว่าแสงสปอตไลท์จะสาดส่องมาทันทีและตั้งคำถามทันทีครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงฟอร์มไม่ดีทำไมถึง ไม่คุ้มค่าตัวกับการลงทุน ไอ้ตรงนั้นแหละครับคือสิ่งที่เอเบโมจะต้องปรับตัวและรับมือกับมันให้ได้เพราะ คุณจะถูกคาดหวังมากขึ้น และเมื่อความคาดหวังมากขึ้นใหญ่ขึ้นโตขึ้นมันก็มาพร้อมกับความกดดัน ซึ่ง เป็นสิ่งที่เอเบโมยังไม่เคยเจอครับ